วิธีเอาชนะความรู้สึกที่ว่า นี่มันไม่ใช่ทางของฉัน นั่นเป็นตอนที่ฉันไปห้องสมุดของเขตเพื่อหาข้อมูล ฉันพลิกหลังหนังสือเกี่ยวกับการสอนเพื่อดูข้อมูลที่จะเขียนลงในใบยืม แล้วก็พบกับข้อความที่ใครสักคนเขียนเอาไว้ เป็นประโยคที่เขียนด้วยตัวหนังสืออ่านยาก ถ้าไม่ใช่ทางเส้นนี้จะทำยังไงดี เพราะว่าเป็นสถานที่ที่นักศึกษามาเตรียมตัวสอบเพื่อสมัครงานกันมาก ใครสักคนที่เขียนข้อความนี้คงจะเลือกเส้นทางเป็นครู ความรู้สึกกลัวและไม่มั่นคงของเขาคนนั้นส่งผ่านประโยคสั้นๆมาถึงฉัน ความสงสัยที่ถ้าจะเรียกว่าโรคก็คงได้ ฉันในสมัย ยี่สิบ ปีก่อนก็เคยเจอมาเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเขามาที่นี่เมื่อไหร่ แต่ฉันอยากจะตอบคำถามให้แก่เจ้าของข้อความนี้จริงๆ วัยหนุ่มสาวนั้นสั้นเหลือเกิน แม้แต่ตัวคุณเองที่ยังอยู่ในช่วงเวลานี้ก็คงรู้ดี ดังนั้นถ้าจะใช้เวลานี้หมดไปอย่างไร้ประโยชน์คงจะไม่ได้ ไม่ว่าความรู้สึกไม่มั่นคงนั้นจะเป็นอะไร เราไม่มีทางรู้ว่าทางที่เราเดินอยู่ตอนนี้จะเป็นทางที่ใช่หรือไม่ ถ้าไม่เดินไปจนสุดทาง ถ้ารับประกันได้ว่าต่อไปจะไม่ต้องเสียดายที่ลงมือทำ กายและใจก็คงมุ่งมั่นที่จะทำได้อย่างเต็มที่ แต่ต่อให้วนหาทั่วอวกาศก็ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่รับประกันแบบนั้นได้ คนคนนั้นจะเป็นใครกันแน่นะ คนที่มีอำนาจกำหนดว่าเส้นทางที่คุณกำลังมุ่งไปนั้นใช่หรือไม่ คนคนนั้นอยู่ในตัวของคุณเอง ต่อให้มีพ่อแม่ทำธุรกิจใหญ่โต สร้างทุกสิ่งทุกอย่างและตกทอดมาให้ ต่อให้เป็นลูกศิษย์ของปรมาจารย์ระดับโลก ถ้าไม่ใช่ตัวของคุณเอง ก็ไม่มีทาง วิธีการที่แน่นอนที่สุดที่จะทำให้รู้ว่าทางที่ตัวเองกำลังมุ่งไปถูกหรือเปล่า คือทำให้เต็มที่ในเส้นทางนั้น เมื่อได้เห็นคนหนุ่มที่เข้าทำงานยังไม่ถึงห้าเดือนถอนหายใจแล้วบอกว่า ดูดูแล้วยังไงงานนี้ก็คงไม่เหมาะกับผมนะครับ ฉันเองต้องถอนหายใจอย่างแรงกว่า เมื่อฉันถามนักธุรกิจเคว่าจะต้องบอกอะไรกับคนเหล่านี้ เขาก็ตอบมาอย่างเดียวว่า ต่อให้เป็นเกม StarCraft ก็ยังไม่สนุกจนกว่าเราจะคุ้นกับมัน ต่อให้เป็นงานที่ง่ายขนาดไหน ถ้าอยากให้งานคุ้นมือ อย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาเกือบหนึ่งปี ต้องทำงานไปสักสามปีถึงจะบอกได้ว่างานนั้นไม่เหมาะกับตัวเอง ประสบการณ์ทำงานต่ำกว่าสามปีไม่เป็นที่ยอมรับ และทุกสิ่งมีเหตุผลในการเลิกทั้งนั้น ถ้าลองทำงานแค่ไม่กี่เดือน แล้วตกใจกับความเหน็ดเหนื่อย เป็นกังวลกับสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วลาออก พอไปหางานใหม่ก็ทำแบบนี้วนเวียนซ้ำๆ ต่อให้มีเวลาหางานร้อยปี สุดท้ายก็จะหาทางที่จะไปไม่ได้ ก่อนอื่นเราต้องลงทุนเวลา ความพยายามและพลังงานลงไปในงานนั้นสักระยะหนึ่ง เราก็จะเก่ง และจะตัดสินใจถึงสิ่งที่จะทำได้ วิธีการที่บรรดา Alpha Male ใช้ตัดสินใจเลือกเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายทีหลังก็คือ สร้างออปชั่นให้ความฝัน โดยกำหนดไว้ว่า ลองทำอย่างสุดชีวิตเป็นเวลา สาม ปี ถ้าไม่ได้ค่อยเลิก ถ้าเข้าแข่งขันครบ ยี่สิบ ครั้งแล้วยังไม่ได้จะยอมแพ้ ลองทำงาน สาม อย่าง ครั้งละ สาม ปี งานไหนเหมาะกับเราที่สุดก็เลือกงานนั้น แล้วเดินไปตามนั้น ในระหว่างทางต่อให้รู้สึกไม่มั่นคงมากขนาดไหนก็จะไม่มีการเดินกลับหลังในขณะที่วิ่งไป ถ้ากำหนดจุดสิ้นสุดเอาไว้แล้วลงมือทำอย่างเต็มที่ในขอบเขตนั้นก็จะเป็นประโยชน์มากกับความคิดที่ว่าไม่ว่ายังไงก็ต้องพยายามเพื่อความสำเร็จที่จะมาให้เห็นตรงหน้า ฉันในวัย ยี่สิบ นับว่ามีอาชีพที่ไม่ได้น่าเชื่อถืออะไรเลย ฉันตั้งใจจะเขียนหนังสือร้อยบทเพื่อลองเดินในเส้นทางนักเขียนอาชีพทั้งที่เต็มไปด้วยความสงสัย สิ่งที่ตั้งใจทำนั้นบดบังความกังวลอื่นๆจนมองไม่เห็น ด้วยการมีสมาธิแบบนั้น แม้เป้าหมายไม่สามารถเติมเต็มในระยะเวลาอันสั้น และกว่าจะได้มีผลงานแรกในที่สุด ฉันก็ยังไม่เคยเสียดายกับการตัดสินใจเลือกของตัวเองเลย ความสงสัยเกี่ยวกับเส้นทางที่ตัวเองกำลังมุ่งไปเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ถ้ายังเก็บความสงสัยนั้นไว้ในใจอย่างหวาดๆหวั่นๆจนถึงอายุ สามสิบ ก็ไม่มีอะไรน่ากังวลเท่านั้นอีกแล้ว อย่าหมุนวนเหมือนพายเรือในอ่างอยู่ที่เดิม แต่จงเคลื่อนไหวอย่างเต็มที่ในรั้วที่ตัวเองกำหนดแล้วสร้างปราสาท ไม่อย่างนั้นก็จะหลุดพ้นออกจากรั้วที่กำหนดแล้วรู้ว่าจะต้องไปที่ไหน